Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
เผยสเปค OPPO A72 Pro เปิดตัวพร้อมกับจอ AMOLED 3D ขอบโค้ง ใช้ชิป Dimensity 7050 จะรับประกันแบตเตอรี่อยู่ที่ 4 ปีครับ Oppo ได้เปิดตัวมือถือ Oppo A2 Pro สมาร์ทโฟนในซีรีส์ A รุ่นใหม่ในประเทศจีน รอบนี้ได้มีการปรับดีไซน์จาก Oppo A1 Pro ของปีที่แล้วไปเยอะมาก จนแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลยครับ โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 3D ขอบโค้ง ขนาด 6.7 นิ้ว อัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz โดยภายใต้การขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตของ Dimensity 7050 จาก MediaTek พร้อมกับให้แรมสูงสุดถึง 12 GB และรอมสูงสุดถึง 512 GB เลยครับ Oppo A72 Pro จะวางกล้องหน้าแบบเจาะรูความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และให้กล้องหลังมาที่ 2 ตัว ประกอบไปด้วยกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล และกล้องจับความลึกตื้น 2 ล้านพิกเซลครับ และจะรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ 4K 30 เฟรมต่อวินาที และ 1080p ที่ 60 เฟรมต่อวินาทีครับ โดยตัวนี้จะมีระบบ EIS ช่วยลดการสั่นไหวของภาพด้วยครับ และมากันที่จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับเทคโนโลยี SuperVOOC Charge 2.0 โดยจะชาร์จไวอยู่ที่ 67 วัตต์ และจะมี Engine ตรวจสอบสุขภาพแบต และชิปควบคุมการชาร์จแยกในตัว ซึ่ง Oppo เคลมว่า Oppo A2 Pro สามารถรักษาประจุแบตเตอรี่ได้ถึง 88% แม้จะผ่านการชาร์จไปมากกว่า 1,000 รอบก็ตาม หรือคิดเป็นเวลาใช้งานอยู่ที่ประมาณ 4 ปีครับ และหากประจุลดลงต่ำกว่า 80% ภายใน 4 ปี เขาก็เคลมว่าสามารถเปลี่ยนแบตใหม่ให้ทันที โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ และนี่คือสเปคแบตเต็มๆของ Oppo A2 Pro ครับ มากันที่ราคาวางจำหน่าย ตัว Oppo A2 Pro จะมีให้เลือกอยู่ 3 สี ได้แก่สีน้ำตาล สีม่วง สีดำ โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 8,800 บาทครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่แรกในวันที่ 22 กันยายน 2023 นี้ครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี